ปัตตานียิคาระเยตาตะโพิกะอควาปัญจวัคคีย์ิขุอามันเตสีเทวเมีอิขเวอันตาปะพชิตเตนะมะสีวิตาพายโยจายังกามิสุกามะ สุขันตานุโยโภหิโนคัมโมโอทุชาลิโกูอัณริโยอนัตถะสันนิโตโยตายังอัตตะกิลัมาถานุโลภุรุปุภะอิอาริโยอัตตะ อนัตถสันหิตเอเตเตวิกเวอุปัตเตอโนปธรรมม้มัชฌิมาปฏิปทาสทากเตนะอาภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปัสสะมายะอาภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ จามตตจัตจสาพิตรีมัชิมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธ,ธาจะกคูกรณียานะกรณีอุปะรมายะอวิญญาญาสัมโพธายะนิพพานายะสังวสัสติอายะเมวะอาริโยอัฏฐานคิโกมะโคสุยาสิทันสัมมาทิฏฐิสัมมา อันกับภูสัมมาวาจาสัมมาสัมมันตุสัมมาอาชีวสัมมาวาจาโมสัมมาสติสัมมาสัมปชัญยังคลสาภิกาเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคติอริสัมพุทธาจักขุกกรณียานะการณีอุภัสมัย ปานะพิกเวีุขังอริยตจางธาติปิโตคาชะลาปิโตคามะระชมิปิโตคาสุกาวิปะริเทวะทุกขโทมานัสุปายาปปิโตคาปะปิเยหิสัมปายโยโฑุกุปปิเยหิวิปายโยโทุกุปปยัมปิฉัง ณละพัติตามปีทุกขังสังคเตินะันตัญจุปาทานะขันธาะขาี้ขาอิทังขุปาณะพิกเวทุกขาสะโมหโยอริยตจางยัคขังตันหาปโปโนพะ ราวิกานันทิราคะสหาาต,าต,าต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 าราภิณันทีมีเสยยาธีทางกรรมตังหาภาวตันหาพิภาวะต,ตันหาอิทธังโกปะตภิกเวสุขวิโรโรอริยสัจโยตัตาเจวะตันหายะอาสีสะ วิราคะนิโรธจาโกปาตินิสโกุตติปนรารโยติดังโกปนาปิกเวทุกขานิโรธะตามิมิปฏิปทาอริยสัจจางายะเมวะ พิกเวปปอนาโนสเตสุจามเมสุจักขุมปปาทิยานังปปาทิปัญญาปปาทิวิชาอุรปาทิอาโลโกปปาทิตังโกปนิทังทุกังอริยสัจจังวิรันเยจันติเมพิกเวปปะอนาโนสเตสุจามเมสุจักขุมมุระปาทิยานังอุปปาทิ ปัญญาวุปปาทิวิชาวุปปาทิอาโลโกวอปปาทิตังโขปานิธานทุกขังอริยสัจจังปิญญาติเมวิกเวปุเพอนันาโนสติสุตัมเมสุจัุขุมอุปปาติญาณังอุปปาติปัญญาอุปปาทิวิชาอุปปาติปาอาโลโกวอปปาติตังโตกาสะโมัุ สมุทัยโยอริยสัจจังติเมพิกาเมปุเพอนนนโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุมงอุทาปาทิยานังอุปาปาทิปัญญาอุปปาทิวิชาอุราปาทิอารมโกอุปาปาทิตังโกปณิธานทุกขตสมุทัยโยอริยสัจจังปาภัปปันติเมพิกาเวปุเพอนนนโนสุเต อุปปาทิอาโลโกขุปปาทิตังโกปานิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปิญญานิเมภิกขวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักขุมอุปปาทิยานังอุปปาทิปัญญาอุปปาทิวิชาอุปปาทิอาโลโกขุปปาทิทังทุกขะนิโรธาไม่นี นิโรธุอริยสัจจังติเมผิกเวปุเปอนุนุสติสุธรรมเมสุจักขุนอุทปาทิยานังวะปาทิปัญญาวะปปาทิวิชาวะปาทิอาโลโกวะปาทิตังโกปานิรังทุกขะสมุทิขันธิโรธอริยสัจจังสัจติกาตพันติเม ภิกเวปุเปนะอนุสุตเตสุทธเมสุจาโกมุฑตปาฏียานังมุฑตปาฏิบาติปัญญาอุฑตปาฏิวิชาอุฑตปาฏิอาโลโกปปาฏิตังโปณิธานทุกขานิโรโทอริยสัจจังจติกังอุปเมภิกเวปุเปนะอนุสุตเตสุทธเมสุจาโกมุฑตปาฏียานัง อุรปาที่ปัญญาอุรปาที่วิชาอุรปาที่อาโลโกวอุปาที่ทางโกะนาณิโรรากามิมีปฏิปทาอริยสัจจังติเมภุยกาเวปุเปอนนโนสตสุธรรมเมสุจักขุงอุรปาที่ญาณอุรปาที่ปัญญาอุรปาที่วิชาอุรปาที่อาโลโกวอุปาที่ัางโก ปานิทางทุกขานิโรธาขามินีปฏิปทาอริยาสัจจังภาเวตาเพต,ติเมฟิกาเวปุเพอนโนสุตเตสุทามเมสุจกักโขมุระปาริญาณังมุระปาริปัญญาุระปาริวิชาุระปาริอาโลโกุระปาทิตังโกปานิทางทุกขานิคามถารู พามิหนีปฏิปทาอริยสัจจังวาวิตันติเมพิกเวโปเพานันโนสุเตสุตัมเมสุจักุกุรปาดิยานังุรปาดิปัญญาุรปาทิวิชาุรปาทิอาโลโกุรปาทิยาวะ กิวัตเมพิกเวยมีสุสติสุอริยสัจจังสัจเจสุเอวันติอริวัตตันทวาราสาจการยะถาภูตังยานัสสนาณสุวิธังสุวิสุทธังอโหสิเิวะตาหาวังพิกเวสัตถิวเกสร กิสัมมาระกสัพพมากิตตัสสัพรรมวิยาปะปัญชายะสติมนุสสายอนุตตรังสัมมาสัมปิงอภิสัมปุโธปัญจปัญญาสิงหะตุจะกโขมีวิกเวอิเมสุสตุสุอริยาสติส เอวันติปะริวัฏฐานทาวาทาสาการัญญาถาภูตังยานธันสนงสุวิสุทธังอโหสิอาขาหังพิกเวสเทวเกโรเกสมาระเกสปรม,มะเกสัสสะปรม,มะนิมะนิยาปะสายะ สติทมีมนุษย์อยาอนุตตร,รังสัมมาสัมพุทจริงอภิสัมพุทูปัญปัจจัญญาสิงญาณนนัจะปัญะเมทัสปนงหุทัพปาทิภุกัาอากุกาพิาภุปปาเมวุเมวมุมตติอาริม,มันติมาชาตินติทานิ ปุณณภะวะโตอิธามาโวจะภะคะวาปัตมะนาปัญจาวะคียาพิภูภะคะวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมันอิมัสมินจะปะนาเวยตาตะระนัสมิงหันยามาเนียาอายะสมะโต โภนทาสะวิราชวีตามลานธรรมะาจาักโขออุระปายิยังกินจิสมุทธะธยะธรรมมังสัพพันตังนิโรธกามะนินิโรธาธรรมมันตี ปวัตติเตจักภควตาธรรมะจักเกกุม,มาเทวาสัตตมนุสาเวจุมีตามภควตาภารานสียังอิติปัตตานะมีคาทาเย,ยอนุตรังรํงมะาจาักกังปวัตตังอปฏิวัตตียางสมมนีนะวารม,มานีนะวาเทวานะวามาเวนะวาพรหม,มานาวา กีณจีวาโรกาสมินตีภูมานันติวานันสัตตังสุตวาจาตุมาหราชิกาเทวาตัฏฐมนุสาเวีรุ่งจาตุมาหราชิกาเทวานันสัตตังสุตวาตาวาตตาวาตัสาเทวาสัตฐมนุสาเวีรุ่งตาวังตินสัตตังเทวามนุสสัตตัง เทวานังสัตทังสุตวายามาเทวสัตถมโนสาเวทุมยามานังเทวานังสัตทังสุตวารุสิตาเทวสัตถมโนสาเวสุนุสิตานังเทวานังสัตทังสุตวานิมานัลตีเทวสัตถมโนสาเวสุมนิมานัลตีเทวสัตทังสุตวาปารามิ าลานิมิตตวตวัสตีเทวาตัตมนุสสาวสุงบาลานิมิตตวตวัทีนังเทวานางตัดทงสุตวะพระมกาิกาเทวาตัรมนุสสาเวสุงเอตัมพระวตาภาลาไดสิ่ย่างอิสิปตะเนมิคาถาเยานุตตะลานรามาจักรังปวาติตัง อภัตติวัติยังสามารถีนาวาพรหมณีนาวาเทวะเทเวนวาวาเรนาวาพรหมุนาวากนะจิโลกัสเมินตีอิหิหาเตนะกะเนนะเตนะมาหุเตนะยะวาพรหมะ ลูกาสัตว์อัุคันจิอานจากทาัสาสหาสีโลกธา,าตุสังกัมป,ะป,ะป,ะปิสัมปะกับปิสัมพเว,ะวทิอัปปะมาโนจกโหรโลโอภาสุโลเกปะตุระโหสีอติกรรมเมวะทาวานงเทวา นุภารังอังกาโขภะคะวะภะคะวะคารังอุทาเนสีอัญญาสีวะตะโกนหันยูัญญาสีวะตะโกนหันยูติอิติิทังอายะสมันโตโกนหันยะสะอัญญาโกนหันยูเตวะเตวะวนามัง อโหสิติสาธุ